ยินดีต้อนรับสู่ช่อง DJ B.N. นะครับ วันนี้เราอยู่ที่พิพิธภัณฑ์ธรณีวิทยาลำลำปางนะครับ
Walk with me พิพิธภัณฑ์ธรณีวิทยาลำปาง
นี่ก็จะมีป้ายบอกทางอยู่นะครับ นี่ โอเค ไปดูกันครับ แดดมันฮ้อนกางจ้องตัวเด้อเจ้า อันนี้ก็เหมือนมีลมนะครับ อ่ะที่ทางเข้าครับตอนนี้คนก็มากันนะครับ ที่เนี่ยเหมือนเปิดประมาณเก้าโมงครึ่งนะครับ ตอนนี้สิบเอ็ดโมงเดินทางจากเชียงใหม่มาลำปางนะครับ บรรยากาศที่สงบมากนะครับ นี่นะครับ เราก็จะเห็นเป็นช้าง ไม่รู้ว่าช้างหรือว่าแมมมอสนะครับ ทีก็เปิดกัน โอ้โอ้โห อันนี้ต้องนั่งยองอ่านนะครับ โคลาโตซูคัส จินตสกุลไล โอ้โห เฮ้ย น่านอนนอนนอนน่ารักดีนะ นอนน่ารัก สยามโมซูคัส ภูพ่อเอนซิส ว้าว ยุคครีเทเชียสตอนต้น อ๋อ นี่ก็อันนี้ก็เหมือนเป็นแบบว่า ว้ายร้อน อันนี้เหมือนเป็นบรรพบุรุษจระเข้อันนี้ไหมนะฮะ ว้าว ไปครับ อันนี้มีซื้อบัตรนะครับ บัตรอยู่ตรงนี้ อ่ะ อันนี้ <laughs> ที่ที่เล็กอะทุกครั้งเวลาเจอไดโนเสาร์อะไรที่มันแบบนี้เนี่ยจะตีเป็นว่าทีเล็กนะครับ ทุกครั้งเลยเนาะเนี่ย อันนี้เป็นไข่ อ่าเนี่ยฮะไปซื้อบัตรแล้วก็เดินขึ้นมาเลย นี่ เราจะขึ้นกันแล้วนะครับ เนี่ย
น่าจะเข้าไปข้างในก่อน
บันไดบันไดขึ้นทางนี้ครับ แบบนี้เนาะ ว้าว มาไปต่อกัน นี่เหมือนเป็นทางลงนะครับ เป็นทางลงบันไดเป็นขั้นแบบนี้เลย ว้าว ไม่รู้ว่าทางลงหรือว่าทางขึ้น ตรงนี้ ลงขึ้นตรงนี้ก็ได้ ดึงนะครับ เราเข้าไปกันเลย ไม่รู้ว่าข้างในจะเย็นหรือเปล่า โอ้เย็นแล้วครับ ว้านี่นี่นี่ เจอแล้วตัวตัวแรก เออ มันเอานั่นแล้วอ่ะว้าว จะได้ไหม
ขยับได้
เอ้ยน่า หันซ้าย แล้วก็เข้าไปตรงนี้นะครับ ตรงนี้มันก็จะมืดหน่อยนะ โอเคอันนี้เป็น อ่านี่นี่ เนี่ยตรงนี้มันก็จะเป็นแสงสปอตเลย ว้าว สวยเหลือเกิน
สวยๆระวังนะครับ ตรงนี้มันมีตัวเคาน์เตอร์ตรงนี้อยู่ ไม่รู้ว่านี้เขาเขาจะทำอะไร ถ้าใครมองไม่เห็นมันก็จะตุ้ม
อ่า ตอนนี้ อันนี้นะจากที่ผมรู้นะครับ วันนี้มันก็จะเริ่มตั้งแต่กำเนิดโลกนะครับ นี่เป็นลาวา ลาวา เรากำลังจะเหยียบลาวาอยู่ ปุ๊บ เอื้อ นี่มันก็กลายเป็น
เปิดประตูสู่ โลกใต้ทะเล
นี่ครับ เปิดประตูสู่โลกดึกดำบรรพ์
มีตัวอะไรมั่ง
ว้าว อุ้ย สวย ว้าว อุ้ย อันนี้เหมือนปีรัญญาเลย ที่เป็นฟอสซิล นอติลอย ยุค ออโดวิเชียนนะฮะ สวย นี่ ปะการังเขาสัตว์หรือรูโซ เอ้ย รู ลูโกซา อันนี้เป็น อุ้ยเย็นมากเลย เนี่ยฮะ ไม่ใช่ผมลืมไปทางเข้ามันเขาจะมีเหมือนเป็น อุ้ยอะไรเนี่ย อ๋อ นี่ไง อู้ รีวิวมันก็จะเป็นงี้
นี่กันได้เนาะอู้นี่นี่แบบตัวใหญ่บิ๊กเบิ้ม
เข้ามันมีไอตัวฟอสซิลตรงนี้ด้วย ผมผมลืมขอโทษ ขออภัยนะครับ นี่ โอเค ถ้าใครอ่าน ถ้าใครอ่านไม่ทันก็สามารถกดหยุดแล้วก็อ่านได้นะครับ ตรงนี้นี่ผมไม่รู้ว่ามันเป็นอะไรเนาะ แต่ว่าอันนี้มันเป็น มันเหมือนเป็นช่างฟอสซิลอะไรบางอย่าง
น้องต้องจัดไปแบบนี้แหละเนาะ ไม่
อันนี้สเตโกเอ้ยสเตโกซีฟาเลียนนะครับ อ่ะมันน่ารักมากเลย Life went to dry land ยุคดิโวเลียนสิ่งมีชีวิตขึ้นมา อ๋อ อ่านี่อันนี้ก็เป็น ปลาไร้กรามและปลามีกรามนะครับ ดูสิตาแดงก่ำเชียว นี่เป็น นะครับ โอ้โหเดี๋ยวก่อนนะ ไฟ มันมันมีเงาอ่ะป่าใหญ่แมลงยักษ์ โอ้โหเยอะเหลือเกิน ว้าว เขี้ยวก็แหลม คม อุ้ยผมลืม นี่อันนี้เป็นแมลงปอเหมือนแมลงปอนะครับ ไม่รู้ใช่หรือเปล่าแต่ว่า ครั้งแรกนี้มันเหมือนเป็นเซนเหมือนเป็นเซนเซอร์นะครับ เราจับได้ด้วยนะฮะอุ้ย <laughs> ลืม เนี่ยตัวนี้มันก็ส่ายหัวไปมาเนาะ กอก้อนม็อบซิส
จบไปแล้วนะครับสำหรับ Walk with me พิพิธภัณฑ์ธรณีวิทยาลำลำปาง ใน อี พี หนึ่งนี้นะครับ อี พี สองกับ อี พี สาม จะตามมารอชมได้เลยครับสำหรับวันนี้ขอตัวลาไปก่อนนะครับ